คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ บริษัทประกันภัยหรือผู้รับประกันภัยต่อนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปแล้วเนี่ยผมเริ่มต้นเอาไว้นะครับว่าเงื่อนไขของการเป็นผู้รับประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยมีอะไรบ้าง นะครับมาในคลิปนี้นะครับก็จะเพิ่มเติมให้อยู่นะครับว่าเพิ่มเติมให้นะครับว่าใน พระราชบัญญัติประกันวินาศภัยปีสามสิบห้าเนี่ยได้บอกเอาไว้เรื่องของผู้รับประกันภัยและบริษัทประกันภัยอย่างไรบ้างโดยเงื่อนไขที่ผมจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือ บริษัทประกันภัยนะครับที่จะเป็นผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับ จะ มีอยู่สองข้อครับมีอยู่สองข้อก็คือจะ ต้องเป็น นิติบุคคลครับเป็นนิติบุคคลเป็นคนเอกชนคนเดียวไม่ได้ครับต้องเป็นนิติบุคคลที่จดทะเบียน อย่างถูกต้องเป็นบริษัท จำกัดนะครับหรือบริษัทมหาชนจำกัดเท่านั้นนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะฮะเงื่อนไขที่สองก็คือต้องได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจ ประกันวินาศภัยหรือประกอบธุรกิจประกันชีวิตนะครับโดยที่การรับอนุญาตเนี่ยจะต้องมาจากรัฐมนตรีโดยมติของครม.นะไม่ใช่ว่าตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วจดทะเบียนบริษัทแล้วจะรับประกันได้เลยไม่ใช่ครับ จะต้องได้รับการอนุมัติ นะครับจากรัฐมนตรี นะครับ และต้องเป็นมติจากครม.ด้วยนะครับและทีนี้คือมติการคลังนะครับการคลังนะเพราะนี้เขาโอนไปเป็นการคลังแล้วนะครับต่อมาครับก็คือแต่ว่าถ้าเอิญว่าเราไปซื้อบริษัทเราไปซื้อประกันภัยเนี่ยกับบริษัทหนึ่งที่เขาไม่ได้จดทะเบียนเอาไม่รับการอนุญาตจากรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีเนี่ยฮะ ให้ และไม่ได้รับการอนุญาตจากคปภ.ให้รับให้ประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ การทำประกันภัยนั้นก็ถือเป็นโมฆะครับคือไม่มีผลตั้งแต่ต้นเลย คำว่าโมฆะเนี่ยนะครับถือว่าเป็น ในทางแพ่งเนี่ยถือว่าเป็นโทษประหารนะครับในทางอาญาเลยก็คือ ที่ที่ทำมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นเนี่ย ไม่มีผลอะไรเลยนะครับไม่มีผลในการบังคับทางกฎหมายอะไรเลยคือพูดกันง่ายๆคือเสียเงินเปล่านะครับคุณซื้อประกันภัย ไปกับ บุคคลเหล่านั้นเปล่าๆเนี่ย และก็ เมื่อมีเหตุเกิดขึ้นยังไงเขาไม่เขามีสิทธิ์ไม่จ่ายแล้วก็ฟ้องร้องไม่ได้ด้วย นะครับเพราะมันไม่มีผลครับไม่มีผลทางกฎหมายอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องดูให้ดีนะครับว่าคุณซื้อ ประกันกับบริษัทประกันที่จดทะเบียนถูกต้อง และอนุมัติจากครม.และได้รับจดทะเบียนถูกต้องจากคปภ.หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราอย่าเห็นแต่ของถูกเกินไปครับเอ๊ะถูกแล้วดีกว่า ถูกกว่าที่อื่นอย่างนี้นะครับบางทีก็ต้องดูด้วยนะครับว่า เดี๋ยวนี้คปภ.เขาก็มีเว็บไซต์นะครับมีแอปที่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้นะครับว่าบริษัทที่คุณจะซื้อเนี่ยจดทะเบียนถูกต้อง นะครับถูกต้องตามกฎหมายของคปภ.ทางของคปภ.และรับอนุญาตจากครม.ถูกต้องหรือเปล่า นะครับเขาก็ดูตรงนั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเราก็สามารถดูได้ด้วย นะครับว่ามันจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าไม่ไม่ใช่เสียเงินแล้วเสียเงินฟรีนะครับ ไม่สามารถเรียกร้องอะไรเลยได้เลยเมื่อเกิดเหตุนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีๆนะครับ อย่างนี้นะช่วยกันแชร์ต่อๆนะครับ ใครมีคำถามมีปัญหาเรื่องการเคลมคุมราคาค่าขาดโอกาสอย่างไรนะครับ หรือเรียกร้องสินไหมอย่างไรทั้งประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุ หรือประกันเวชภัยเนี่ยติดต่อมาได้นะครับ ก็มีเสียงเรียกร้องมานะครับ ว่าเอ๊ะอยากให้ผมเนี่ย ทำคลิป นะครับ เกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานนะกฎหมายพื้นฐานของ พลเมืองของประชาชนเนี่ยเช่นสิทธิจากสิทธิความคุ้มครองจากการถูกจับกุมโดยมิชอบนะครับ สิทธิในการได้รับการคุ้มครองจากการสอบสวนนะครับ อันเนี้ยนะซึ่งอยากให้ผมเนี่ยจัดรายการแบบนี้ขึ้นมาบ้างนะฮะผมก็รับไปพิจารณานะครับ เดี๋ยวคงต้องจัดตารางอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะแทรกเรื่องของคลิป ที่เป็นความรู้ด้านของสิทธิขั้นพื้นฐานของเราในทางกฎหมาย นะครับก็จะเป็นกฎหมายต่างๆนะครับกฎหมายอาญาหรือกฎหมายทั่วๆไปหรือกฎหมายแพ่งนะครับก็เดี๋ยวจะ จัดรายการแล้วเดี๋ยวจะมาบอกกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะทำไว้สักคลิปสองคลิปนะครับ เรื่องของ สิทธิขั้นพื้นฐานของเราเลยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ และคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาพูดลงไปเรื่องของมีผู้รับก็ต้องมีผู้เอาประกันนะครับ คลิปหน้าผมจะพูดถึงผู้เอาประกันภัยหรือ ประชาชนหรือเรานี่แหละครับ ที่เป็นลูกค้าไปซื้อไปซื้อประกันนี่แหละครับ มีอย่างไรบ้างนะครับ